ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงได้รับการถวายการยกย่องให้เป็นพระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตย ดังจะเห็นได้จากพระปฐมบรมราชโองการที่ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ซึ่งแสดงถึงพระราชประสงค์ที่แน่วแน่ที่จะทรงครองราชย์ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นอกจากนี้พระองค์ได้พระราชทานคำแนะนำและคำตักเตือนเพื่อให้สติแก่ทุกฝ่ายในการแก้ไขวิกฤตการณ์ต่างๆของบ้านเมืองและทรงดำรงความเป็นกลางในการเมืองนับเป็นการจรรโลงระบบการเมืองการปกครองให้มีวิวัฒนาคงอยู่ต่อไปและนี่คือกว่าจะเป็นไทย